คุณเปิดศูนย์บริการทำรถอยู่ใช่ไหมครับ เศรษฐกิจเงียบอย่างนี้คุณทำยังไงครับ สำหรับตอนนี้นะครับโควิดนี่ยืดยาวมาเลยนะสองปีนะครับคนเป็นผู้ประกอบการที่ทำเกี่ยวกับศูนย์บริการรถยนต์เนี่ยได้รับผลกระทบกันไปตามๆกันเลยนะครับเจอเรื่องของรถไม่วิ่งเข้าไปนะครับคุณเนี่ยมีลูกน้องใช่ไหมครับที่คุณจะต้องจ่ายค่าแรงเขาเลยคุณมีศูนย์บริการคุณลงทุนเครื่องไม้เครื่องมือไปคุณมีเรื่องของค่าเช่าร้านด้วยตอนนี้ครับระบบ Continum Pit เราทำเกี่ยวกับการที่จะหาลูกค้าครับไปหน้าร้านด้วยวิธีการที่ชาญฉลาดเลยครับตอนนี้เราใช้เรียกว่าแพลตฟอร์มครับในการขายสินค้ายานยนต์โดยหลักๆเลยเราทำเกี่ยวกับตลาดน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็สินค้าอื่นๆนะครับเสร็จแล้ววิธีการเนี่ยแน่นอนเราไม่เป็นคู่แข่งกับอู่หรือว่าศูนย์บริการครับเราส่งลูกค้าเข้าไปที่หน้าอู่ครับทำให้ได้ลูกค้าเพิ่มครับที่หน้าร้านจากนั้นเนี่ยคนที่เป็นศูนย์บริการหรืออู่เนี่ยสามารถที่จะบริการลูกค้าครับดูแลเจ็ดรายการดูแลสิบห้ารายการให้กับลูกค้านั่นแหละครับคือสิ่งที่ระบบ Continum Pit เรากำลังทำงานเรื่องนี้กันอย่างหนักเลยนะครับที่จะตอบโจทย์ผู้ประกอบการอู่และก็ศูนย์บริการและก็ข้อมูลดีๆแบบนี้ครับติดตามได้ที่ เอส Oil Thailand และ Continum Pit ของเราครับ